ถ้าคุณขับรถ BMW สามสามศูนย์ อี เนี่ยโช้คที่ดีที่สุดก็คงจะหนีไม่พ้นแบรนด์ที่ผมจะรีวิววันนี้ แต่บอกเลยว่าโช้คแบรนด์นี้สามารถทำให้รถคุณนุ่มเนียนที่สุด และแน่นอนวันนี้มาดูกันว่าโช้คราคาเท่ากันทำไมลูกค้าถึงเลือกติดตั้งที่ร้าน P สาม และผมบอกเลยว่าวันนี้จะทำให้ทุกคนเข้าใจว่ารถไม่สามารถใส่ของร่วมกันได้นะครับ เพราะ สามสองศูนย์ ดี สามสามศูนย์ อี สามสี่ศูนย์ ไอ รหัสเครื่องไม่ตรงกัน น้ำหนักรถไม่เท่ากัน มาดูสิว่าผมพูดความจริงไหมในคลิปนี้ชมกันครับ ก่อนอื่นเลยเนี่ยผมพาทุกคนมาดูว่าเนี่ยคือโช้ค เค ดับเบิลยู วี สาม นะครับ และเป็นโช้คตรงรุ่นของรถรุ่นนี้ แน่นอนที่สุดเราต้องมาดูก่อนว่าเฮ้ยโช้คตรงรุ่นมันดูยังไงล่ะ ว่าเราได้โช้คตรงรุ่นหรือเปล่าเนาะพาทุกคนมาอ่านฉลากหน้ากล่องกันบ้างเนาะแน่นอนครับ อันนี้เขาจะเขียนเลยว่า เค ดับเบิลยู Bundle Bundle แปลว่าโช้คไฟฟ้าครับทุกคนเนาะรหัส วี สาม BMW Series สาม แน่นอนรถคันนี้เป็น สามสามศูนย์ อี ก็คือไฮบริด ไหนใครบอกว่า เค ดับเบิลยู มันสามารถใส่ร่วมกันได้ไง ฉะนั้นการที่คุณซื้อสินค้าควรควรจะได้กล่องสินค้า แล้วคุณต้องได้ผู้ติดตั้งที่ถูกต้อง ของต้องตรงรุ่น และการรับประกันต้อง สอง ปี ฉะนั้นวันนี้เราเป็นตัวแทนของ เค ดับเบิลยู Thailand ที่เราจะบอกเลยว่าคุณจะได้รับประกันสินค้า สอง ปี พร้อมสูตรที่แต่ละร้านมีไม่เหมือนกัน ฉะนั้นวันนี้ลูกค้าเขาเลือกผม และผมจะบอกเลย ผมจะไม่ทำให้ลูกค้าผิดหวัง ถ้าคุณอยากได้ feeling แบบนี้นะครับ ช่วงนี้ เค ดับเบิลยู มีโปรลด หนึ่งหมื่น บาทจนถึงปลายปีนี้ ฉะนั้นรีบมาจัดรีบมาจองกัน พอดีเรามีของไม่ต้องรอลูกค้าก็เลยได้ติดตั้งเลย ถ้าอยากได้ feeling แบบนี้ถ้าอยากได้ของพร้อมติดตั้งช่วงนี้ต้องรีบติดต่อ P สาม และทุกคันจะขับดีแบบคันนี้ สวัสดีครับ